อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซียะตะวัลลัศศอลิฮีนวัลอากิบะตุลิลมุตตะกีนวะลาอุดวานะอิลลาอะลัศศอลิมีนอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันมะซีดาอัมมาบะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็จะมาพบปะกันและก็พูดคุยกันในหนังสือตำราเล่มหนึ่งที่ที่มีชื่อว่าอัดดุรูซุนเยามียะห์มินัสซุนันวัลอะห์กามิชชะรอียะห์เป็นบทเรียนต่างๆที่รวบรวมในแต่ละวันโดยอ้างอิงแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและพูดถึงบทบัญญัติต่างๆที่อยู่ในอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หนังสือตำราเล่มนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหนังสือตำราที่รวบรวมบทเรียนทั้งหมดสามร้อยสามสิบบทเรียนด้วยกันในการศึกษาในการอ่านให้แก่บรรดาผู้ที่มาละหมาดในมัสยิดในแต่ละวันเพื่อเป็นการอะไรตอกย้ำในแต่ละรอบปีในเรื่องของแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็จะมาพูดถึงในบทเรียนที่สามสิบสองในเรื่องของการวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการวิงวอนขอพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้าหากว่าเราเจาะลึกศึกษากันอย่างลึกๆเนี่ยมีหนังสือตำรามากมายหนึ่งในหนังสือตำราที่สามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมนั่นก็คือญามิอุลอูลุมวัลฮิกัมของท่านอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีของท่านอิบนุรอญับ นั่นก็คืออันหะดีษอันอาชิรหะดีษที่ลำดับที่สิบ และในหนังสืออันญาวาบุนกาฟี และในหนังสือของท่านอิบนุอุซัยมีนฟะตาวาของท่านเล่มที่สองหน้าที่ เก้าสิบสามและในหนังสือของท่านอิบนุลกอยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ในหนังสืออันวาบินอัสซัยยิบ หนังสือนี้ก็ถือว่าเป็นหนังสือที่ มีความสำคัญเช่นเดียวกันและหนังสืออีกมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่พูดถึงในเรื่องของการวิงวอนลองมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการวิงวอนมีอะไรบ้างการการกล่าวดูอาการขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสาระประเด็นที่หนึ่งฟัฏลุฮูวะมังซิละตุฮูความประเสริฐของการวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและฐานะของมัน หลายต่อหลายครั้งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการวิงวอนเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในหลายต่อหลายโองการในอัลกุรอานหนึ่งในโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะกอละร็อบบุกุมอุดอูนีอัสตะจิบละกุม และผู้อภิบาลของพวกท่านทั้งหลายได้กล่าวไว้ว่า พวกท่านทั้งหลายจงอะไรวิงวอนขอต่อข้าและข้าก็จะตอบรับการวิงวอนขอ แก่สู่เจ้าทั้งหลาย โองการนี้อยู่ใน ซูเราะตุกอฟิรโองการที่หกสิบเรามาดูคำพูดของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในซูเราะตุอัลบะเกาะเราะห์โองการที่หนึ่งร้อยแปดสิบหก อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะอิซาซะอะละกะอิบาดีอันนีฟะอินนีกอรีบอุจีบุดะวะตัดดาอิซาดะอาน อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าเมื่อ ปวงบ่าวของข้าได้ถามเจ้าถึง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงบอกพวกเขาไปว่าแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอยู่ใกล้ อูจีบุอัลลอฮฺทรงตอบรับ การวิงวอนของผู้ที่วิงวอนเมื่อเวลาเขา ได้วิงวอนขอแต่ข้า นี่คือโองการหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่บ่งบอกถึงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงแม้ว่าพระองค์นั้นทรงอยู่เหนือบัลลังก์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เมื่อเวลาพวงบ่าว ไม่ว่าสรรพสิ่งใดก็แล้วแต่สรรเสริญต่ออัลลอฮ์วิงวอนขอต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอยู่ใกล้ทรงได้ยิน คำคำอ้อนวอนคำวิงวอนที่ขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีในหะดีษบทหนึ่งที่รายงานจากท่านนุอ์มานบินบะชีรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัดดุอาฮุวัลอิบาดะอัครญะฮุอบูดาวูดวะติรมิซี หะดีษบทนี้ก็ค่อนข้างที่จะบ่งบอกถึงว่าการวิงวอน การอ้อนวอนการขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือเป็นอิบาดะห์อย่างหนึ่งดังที่ท่านนบีได้กล่าวว่าการวิงวอนคืออิบาดะห์นั่นเองอยู่ในบันทึกของอิหม่ามอบูดาวูดและติรมิซีในบันทึกของอิหม่ามอบูดาวูดรหัสหะดีษหนึ่งสี่เจ็ดเก้าและในบันทึกของอิหม่ามติรมิซีสองเก้า หกเก้า และท่านอิหม่ามติรมิซีได้กล่าวว่าหะดีษบทนี้อยู่ในสถานะฮะซันซอฮีห์ และท่านอัลบานีได้กล่าวว่าหะดีษบทนี้ก็ถือเป็นหะดีษที่ มีสายรายงานถูกต้องอยู่ในหนังสือซอฮีฮุนญามิอะห์รหัสหะดีษสามสี่ศูนย์เจ็ดต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีหะดีษบทหนึ่งที่รายงานจากท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัฟดอลุลอิบาดะติอัดดุอาอัครญะฮุลฮากิม อิบาดะห์ที่ประเสริฐที่สุดนั่นก็คือการวิงวอนการอ้อนวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบันทึกโดยท่านอิหม่ามอัลฮากิม หะดีษบทนี้ก็ถือเป็นหะดีษท่านท่านอิหม่ามอัซซะฮาบีได้กล่าวว่าสายรายงานนั้นถูกต้องและท่านอัลบานีได้กล่าวว่าสายรายงานก็ถูกต้องอยู่ในหนังสือซอฮีฮุลญามิอะห์รหัสหะดีษหนึ่งหนึ่งสองสองและมีหะดีษบทหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่พูดถึงความสำคัญ ของการเปลี่ยนแปลงด้วยกับการวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีหะดีษที่รายงานจากท่านซัลมานอัลฟาริซีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลายุรัดดุลกอฎออะ อิลลาอัดดุอาอูวะลายะซีดูฟิลอุมุรอิลลัลบิรรุอัครญะฮุติรมิซีหะดีษบทนี้ก็เช่นเดียวกันที่เป็นหะดีษที่มีความประเสริฐพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านตอกย้ำในเรื่องของบทวิงวอนถือว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายไม่ว่าจะเป็นการกำหนดของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือ การกำหนดของอัลลอฮ์เนี่ยจะไม่ถูกเปลี่ยนแปลงเว้นแต่ด้วยกับการอะไร การวิงวอนขอและจะไม่มีการเพิ่มในอายุไขเว้นแต่ด้วยกับความดีงามหะดีษบทนี้ก็ถือเป็นการตอกย้ำในภาคผลบุญหรือความประเสริฐหรือฐานะของการวิงวอนขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามติรมิซีรหัสหะดีษสองหนึ่งสามเก้าและท่านอัลบานีได้กล่าวว่าสายรายงานนั้นถูกต้องอยู่ในหนังสือซอฮีฮุนญามิอะห์รหัสหะดีษ เจ็ดหกแปดเจ็ด ลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอีกหะดีษหนึ่งที่ตอกย้ำในเรื่องของฐานะหรือความประเสริฐคุณค่าของการวิงวอนขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหะดีษบทหนึ่งที่รายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุแท้จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันลัมยัสอาลิลลาฮะยักฎบอะลัยฮิอัครญะฮุติรมิซี หะดีษบทนี้ก็เช่นเดียวกันก็ถือเป็นหะดีษที่มีความสำคัญท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าใครก็ตามที่ไม่ขอต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะทรงโกรธหะดีษบทนี้ก็บันทึกโดยอิหม่ามติรมิซีรหัสหะดีษสามสามเจ็ดสาม และในบันทึกของอิบนุมาญะห์รหัสหะดีษสามแปดเจ็ดสอง ท่านอัลบานีได้กล่าวว่าหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่มีสายรายงานถูกต้องอยู่ในหนังสือซอฮีฮุนญามิอะห์รหัสหะดีษสองสี่หนึ่งแปด และท่านได้กล่าวผู้ที่มาตรวจทานอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของสายรายงานได้กล่าวว่าหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่อยู่ในสถานะฮาซันอยู่ในหนังสือญามิอุลอุซูลเล่มที่สี่หน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบหกต่อมาพี่น้องผู้ที่มีมาลงมาดูหะดีษที่เรานั้นได้หยิบยกมาสักครู่ท่านเชคได้อธิบายไว้ว่าอัดดุอาอิบาดะตุนอาซีมาตุน ตัซฮารุฟีฮารูฮุนอิบาดาตกุลลิฮาวะฮิยะซิลลุวัลคุดูอุวัลอิฟติการุอิลัลลอฮิตะอาลาท่านได้กล่าวว่าการวิงวอนขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือเป็นอิบาดะห์อย่างหนึ่งถือเป็นการเคารพภักดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ยิ่งใหญ่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมันเป็น อิบาดะห์ที่เปิดเผย ในด้านของอะไรจิตวิญญาณของอิบาดะห์ต่างๆมากมายทั้งหมดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่ว่าอิบาดะห์ใดก็แล้วแต่ วิญญาณของอิบาดะห์มันแอบแฝงไปด้วยการวิงวอนขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้น การวิงวอนขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันจะฉายภาพให้เห็นถึงอะไร ความต่ำต้อย ความถ่อมตน และการทำตัวตกต่ำ เหมือนกับคนที่มีความอยากได้ หันไปยังอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงยิ่งใหญ่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบินอิดอฟะอิลามาฟีฮิมินัตตะอัรรุดิลิเราะห์มะติลลาฮิวะฟัฎลิ และ ส่วน อื่นอีกมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่มีผลดีมากมายในเรื่องของการวิงวอนขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะได้แสวงหาเพื่อที่จะได้รับถึง ความเมตตาของอัลลอฮ์ความกรุณาของพระองค์ฟะลิซาลิกะกานะดุอาอูอัฟฎอลันอิบาดะฮ์วะมามินอิบาดะตินอิลลาวะฮิยะมุตะดัมมินะตุนลิดดุอา ท่านเชคได้กล่าวว่า ดังนั้นการวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือเป็นอิบาดะห์ที่ประเสริฐที่สุดเพราะไม่มีอิบาดะห์ใดเว้นแต่มันจะต้องมี ในเรื่องของการวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการอะไรในอิบาดะห์เหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นการประกอบพิธีฮัจญ์การละหมาดการถือศีลอดการอะไรการกระทำความดีต่างๆวัลลอฮุซุบฮานะฮุยุฮิบบุมะยะดะอูฮุวะยุลิฮุฟีดุอาอิฮิวะยุซฮิรุลอิฟติการอิลัยฮิอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงบริสุทธิ์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านพระองค์นั้นทรงรัก บุคคลที่วิงวอนขอต่อพระองค์และขยันขยอต่อพระองค์ในเรื่องของอะไรการวิงวอนขอต่อพระองค์และ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักบุคคลที่อะไร ประกาศตนว่าตนเองนั้นเป็นผู้ที่ต่ำต้อยเป็นผู้ที่ต่ำต้อยนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ถ่อมตนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเก็บความรู้ใน บทดุอาเหล่านี้เนี่ยมีอยู่ห้ากิจความรู้ด้วยกันกิจความรู้ที่หนึ่งอิซมุมังซิละติดดุอาไฮซุอัดดะฮุรรอซูลุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฮุวัลอิบาดะไออัรรุกนุนอะซัมฟีฮา ท่านเชคได้กล่าวว่า ความยิ่งใหญ่ ในฐานะของการวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นับว่าการวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์นั้นถือเป็นอิบาดะห์อย่างหนึ่งหมายถึงอะไรเป็นองค์ประกอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในการทำอิบาดะห์นั่นเองประการที่สองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอันนะฮูอัฟดะลุลอิบาดะลิมาฟีฮิมินซิกริลลาฮ์วัลอินติจาอิวัรร็อกบะอิลัยฮิวัลอิอติมาดิอะลัยฮิวะอิซฮารินอิฟติกอริอิลัยฮิตะอาลาประการที่สองนั่นก็คือ การวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือเป็นอิบาดะห์ที่มีความประเสริฐที่สุดเพราะเนื่องจากว่าใน ดูอาหรือในอิบาดะห์นั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแอบแฝงไปด้วยอะไรการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการเอาหัวใจหันกลับไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการมีความรักมีความอยากได้ในดูอาที่เขานั้นวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นการอะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคนที่วิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกเขาเนี่ยมีการมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเปิดเผยว่าตนเองนั้นมีความต่ำต้อยนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเกร็ดความรู้ที่สามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอันนัดดุอาอิบาดะตุลลายายูซุศอรฟุฮาลิฆอยริลลาห์ แท้จริงการวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการวิงวอนการอ้อนวอนถือเป็นอิบาดะห์อย่างหนึ่งดังนั้นไม่อนุญาตให้มีการกระทำให้แก่บุคคลอื่นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและใครก็ตามที่นำการวิงวอนขอให้แก่อื่นจากอัลลอฮ์เท่ากับว่าเขานั้นได้ตั้งภาคีต่อพระองค์ประการที่สี่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอันนัลลอฮะจะอะละฮุซะบะบันลิตับดีลิลกอฎอวะฮุวะมินัลกอฎอแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำให้การวิงวอนขอต่อพระองค์ถือเป็นสาเหตุหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นการเปลี่ยนแปลง ในการบันทึกของเหล่าบรรดามาลาอิกะห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านส่วนการบันทึกที่อัลลอฮ์ทรงบันทึกมาตั้งแต่เดิมในลอฮุลมาฟุดไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้และการวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือเป็นการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใครที่ไม่ได้วิงวอนขอต่ออัลลอฮ์เขาก็จะไม่ได้สิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้น การดูอาถือเป็นการกำหนดเช่นเดียวกันเหมือนกับตัวเลือกทั้งสองตัวเลือกใครที่ไม่ดูอาเขาก็จะไม่ได้สิทธิ์ในในหะดีษที่ผมได้หยิบยกมาสักครู่ส่วนใครที่ดูอาเขาก็จะถูกเปลี่ยนในเรื่องของการกำหนด ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บันทึกให้กับเหล่าบรรดามาลาอิกะห์ให้สามารถที่จะแก้ไขได้ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีมาในสาระประเด็นนี้ก็ พี่น้องสามารถที่จะไปดูในหนังสือเตาดีอุนฮากาม เล่มที่หกหน้าที่สองร้อยสี่สิบเก้าและในหนังสือตุฮฟะตุนอะฮวาซี เล่มที่หกหน้าที่สองร้อยแปดสิบเก้าในการอธิบายใน ประเด็นเหล่านี้เพิ่มเติมและในสาระประเด็นที่ห้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมะฮับบะตุลลอฮิลิมันยะดะอูฮุวะกอฎอบุฮูอาลามันลัมยะดะอูฮุ ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในสาระประเด็นที่ห้านั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักสำหรับบุคคลที่วิงวอนขอต่อพระองค์และพระองค์ทรงโกรธสำหรับบุคคลที่ไม่ยอมที่จะวิงวอนขอต่อพระองค์นี่คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าเราก็จะมาพูดถึงในบทเรียนที่สามสิบสามมินอาดาบิดดุอาส่วนหนึ่งจากจรรยามารยาทในการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าเราก็จะมาพูดถึงในประเด็นเหล่านี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์